สวัสดีค่ะทุกคน เราและนี่คือ ไอ้จวด วันนี้เราสองคนจะมาทำอะไรกัน จวดบอกเขาสิ เราจะมาเก็บมะกรูด ไปดองน้ำผึ้งกัน โดยมี ไอ้จวดเป็นคนเก็บ นี่ ไอ้จวดเป็นคนเก็บ จริงๆนะ ไอ้จวดเป็นคนเก็บ เราเป็นคนดู มะนาว ไม่ใช่ มะกรูด เอาแค่นี้ก็พอ เพราะไม่ค่อยมั่นใจ นี่ค่ะ มะกรูดสามลูก เดี๋ยวเราจะดองน้ำผึ้งกันนะคะ นี่ มะกรูดลุงยงออกเพียบเลย ว้าว หรือว่า เอ๊ะ ทุกคนคะ มันใช้แบบลูกร่วง หรือว่าลูกที่จะต้องเก็บแบบนี้ แล้วแต่เนาะ เอาลูกที่ร่วงแล้วกัน เพราะว่าลูกเก็บเราเก็บไม่ถึง และหลังจากชั่งใจอยู่พักหนึ่ง เราก็ นี่ เก็บจากต้นแล้วกัน ได้สองลูก เอื้อมสุดมือแล้วค่ะ สองลูก นี่ แมวมาช่วยนะจ๊ะ จวดปะ กลับ จวดปะ เร็ว ไปหั่นมะนาวกัน และนี่คือขิงกับน้ำผึ้ง ผึ้ง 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 แล้วก็มะนาวสองลูก นี่ ลุงยงขอมะนาวหน่อยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะลุงยง เอาแค่สองลูกก็พอ อย่างละสอง ลองก่อนนะ ที่มีทั้งหมดของเราคือ ขิงหนึ่งแง่ง มะนาวแค่สองลูก มะกรูดสองลูก แล้วก็หั่นข่า นี่คือสิ่งที่เตรียมไว้แล้ว น่ากินเชียว มีมะกรูดฝาน น้ำลายสอ <laughs> มะนาวฝาน แล้วก็ขิงฝานค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ก็ทำแบบที่ตัวเองรู้แล้วกัน ใส่ลงไป ไม่ฟิกว่าจะใส่แบบไหน ทำไปเถอะ เห็นเขาทำกันก็ เอ้า แล้วน่าลองน่าทำอ่ะ ทำบ้างดิ เราก็ทำกินเองได้ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องใช้ขนาดไหนไง ฉันก็รู้ว่าส่วนผสมมันมีแค่นี้ ฉันก็ใส่เท่านี้แหละ ก็ใส่ไปเถอะ หั่นๆไปแล้ว มากน้อยก็ไม่เป็นไร แต่ก็แอบเยอะเหมือนกันนะเนี่ยหรือว่าอันนี้จะไม่พอนะ เรียบร้อยแล้ว เรียงเรียงไปให้ได้แบบนี้ <laughs> คำนี้ความหลอง หีน่ากินน่ะ 2-3 วันนี้ไม่ค่อยทำคลิปนะทุกคน หน้ามืดตามัวไปหมด ตาก็ไม่ค่อยจะดี ตัดต่อคลิปก็ไม่ได้ ถ่ายคลิปไปเยอะแยะเลยยังไม่ได้ตัดต่อสักคลิปหนึ่ง โทรศัพท์ก็เต็มไม่รู้จะทำยังไงเลย เดี๋ยวต้องรอให้เบาก่อนนะคะ ร่างกายไม่ค่อยจะดี นี่นะคะทุกคน หมดจนหยดสุดท้าย เราจะใส่น้ำผึ้งแค่นี้ เราจะใส่น้ำผึ้งเยอะไม่ได้ เราเป็นเบาหวานอยู่ เราอาจจะทำผิดสูตรนิดหน่อย หรือว่ายังไงทุกคนไป DIY เอานะ แต่มันก็เป็นสูตรแบบนี้แหละ มีแค่นี้สามสหาย เอาไว้กิน นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สามสหายดอง น้ำผึ้ง ทำกินเองง่ายๆ น่าจะประมาณ3 วัน 2-3 วันก็กินได้แล้วนะคะ มาคอยดู แหม ฉันก็สรรหาทำจริงๆนะ ไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ย